การเป็นเจ้าของธุรกิจมันไม่ง่ายนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะมีจะมาลองทำ Vlog Week ดูนะคะหนึ่งสัปดาห์ของเจ้าของธุรกิจเล็กๆแบบเรานะคะว่ามีอะไรให้ทำมากน้อยแค่ไหน เรามาเริ่มต้นวันด้วยการไปออกกำลังกายกันค่ะ
ก็ถ้าไม่ติดอะไรตอนเช้ามี่จะมาออกกำลังกายนะคะ มี่ชอบออกกำลังกายตอนเช้ามากกว่าตอนเย็น เพราะว่ารู้สึกว่าเราสามารถ manage เวลาได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็จะอาบน้ำจากฟิตเนสแล้วก็ไปทำงานเลยนะคะ สภาพก็จะเพิงๆหน่อย
ก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวเช้ากันตอน สิบเอ็ดโมงสิบห้า ค่ะ เป็นชีวิตที่เร่งรีบมาก แล้วก็ไม่แนะนำให้ทุกคนใช้ชีวิตเร่งรีบขนาดนี้นะคะ
กะเพราเยิ้มๆเลย ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะคะ ก็มาถึงร้านแล้ว จริงๆอ่ะ ถึงสักพักแล้วแหละ แต่ว่านั่งคุยงานบนรถอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าร้านแล้วก็ไปจัดของแล้วไปคุยกับน้องนิดนึงค่ะ ใครเข้ามาดูคลิปแรก อันนี้คือร้าน จี จี Glasses นะคะ ก็เป็นร้านแว่นตาค่ะ มีด้วยกันสามสาขานะคะ และสาขาที่อยู่ตอนนี้คือสาขาบางนาค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่วนมากเวลาเข้าร้านก็จะเช็คแว่นค่ะ ดูว่าแว่นตาจัดตรงไหน อะไรอยู่ตรงนี้ดี หรือว่าเติมแว่นดีค่ะ เสร็จแล้วก็มานั่งทำงานต่อที่ Amazon แบบเล็กๆน้อยๆ พอกรุบกริบ
ก็ตอนบ่ายๆนะคะ เปิดวาร์ปมาอีกสาขาหนึ่งแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปลุยงานกันต่อ นี้โปรเจกต์วันแม่นะคะ ในนี้ก็จะมีของขวัญให้คุณแม่ นี่ แล้วก็มีตัวของ Special Voucher ค่ะ จากนั้นลูกค้าหน้าบ้านนะคะ ที่มาหน้าร้าน ทางร้านก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ กระลอมเหรอ
ฉลอม
ฉลอมพร้อมกับ
น้ำผึ้งดอยคำ
น้ำผึ้งดอยคำให้นะคะ เฮ้ย เปิดประตูไม่ได้ เปิดประตูได้แล้ว อยู่ห้องไหน
ห้องนี้
วันนี้อยู่ห้องนี้ใช่ไหม นี่คือห้องทำงานของเราค่ะ
Day สอง ของ Walk Week แล้ว วันนี้เริ่มต้นวันด้วยการออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ ก็อาศัยเดินเร็วเอานะคะ เดินเสร็จก็นั่งพักดื่มน้ำ พยายามดื่มน้ำให้ได้ประมาณ สาม แก้วก่อนไปอาบน้ำค่ะ
วันนี้มาเริ่มวันที่สาขาบางนาเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะมีการเติมแว่นแล้วก็มีการทำร้านเล็กๆน้อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เปิดวาร์ปมาที่สาขาแพร่กษานะคะ เดี๋ยววันนี้มี่จะทำงานอยู่ที่ห้องช่างนะคะ ก็คือเหมือนช่วยทางช่างเขาอะค่ะอัดคลิป เพราะว่าตอนนี้ไปเปิด TikTok ใหม่นะคะ ชื่อว่า Glasses Lab ค่ะ ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับของช่างโดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการปรับดัดแว่นหรือว่าการเจียเลนประกอบเลนนะคะ ก็จะอยู่ในห้องในช่องนั้น วันนี้ก็เลยมาอยู่ห้องช่างทั้งวันเลยค่ะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะ ก็จากที่เราบอกว่าเมื่อกี้เราจะไปอยู่ห้องช่างแล้วก็ทำคลิปกันนะคะ แต่ว่าพอดีแบบเกิดเหตุฉุกเฉินนิด เกิดเหตุฉุกเฉินนิดหน่อย พี่ช่างเขาก็เลยต้องลาครึ่งวันนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้แผนที่เราเตรียมไว้ก็เลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้แทนค่ะ ไม่เป็นไร พี่แบงค์ บ๊ายบายกล้องหน่อย
อือฮึ
เรามา
บาย
ทำงานกันเถอะค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จก็มาตีแบด และเพื่อนของเราสองคน เดี๋ยวไปตีแบดก่อนนะ วันนี้เราก็มาเริ่มวันที่ห้องช่างนะคะ เพราะว่าถัดจากเมื่อวานที่เราบอกว่าช่างเขามีธุระเนอะวันนี้เราก็เลยมาทำภารกิจถ่ายคลิปช่างให้สำเร็จนะคะ
ก็เข้ามาเล่นที่ห้องช่างนะคะ มีเครื่องมือเยอะแยะไปหมดเลย ส่วนเครื่องมือที่เห็นอันนี้ค่ะ คือเครื่องฝนประกอบเลนส์นะคะ เลนส์กลมๆเวลาเข้าเครื่องเนี้ยจะออกมาเป็นรูปทรงแบบที่พร้อมประกอบเข้ากรอบ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูผลงานเข้าไปที่ TikTok แอท กาเซ็ตแล็บ ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มี่ก็นั่งแกร็บเตรียมตัวไปสาขาบางนา
ถึงบางนาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพี่แกร็บเขาพาหลงสนุกมาก เดี๋ยวเราไปดูฝั่งบางนาฝั่งใหม่กันค่ะว่าเป็นยังไงก็คือกั้นห้องใหม่ให้น้องประสานงานทำงานนะคะ ยังไม่ได้เห็นห้องที่กั้นเลยเดี๋ยวไปดูกัน ยังไงนะ
อยากให้ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบอะไรดีอะซื้อไปซื้อบ้านและสวนมาแล้วก็ติด
ตอนนี้อยู่ในงานบ้านและสวนนะคะ หลังจากที่เราทำห้องใหม่เราก็เลยต้องมาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ได้เวลาที่มาอัปเกรดสาขาบางนาแล้วแหละ เพราะว่าบางนาก็ไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ใหม่มานานแล้วอ๋อรีบรีบมาก เป็นชีวิตที่รีบมาก เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงจะมีประชุมที่ราชพฤกษ์นะคะ ก็เลยต้องรีบเดินนิดนึง
มี่และพี่แบงค์คือชอบเดินงานบ้านและสวนมาก เดินกี่ทีก็จะมีไอเดียไปพัฒนาร้านตลอด และร้าน Living Style แบบที่ทุกคนเห็นคือร้านที่จัดสวนแนวตั้ง อันเนี้ยก็เล็งมานานแล้วแหละ แต่ครั้งนี้ก็คือ final ว่าจะเปลี่ยนจริงๆจังๆแล้ว ก็ได้ปรึกษากับพี่เจ้าของนะคะ แล้วพี่เขาก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลย
ไปแล้วนะคะ ร้านแรกคือ Living Style ค่ะ เป็นร้านเกี่ยวกับการแต่งพื้นที่สีเขียวนะคะ แนวตั้งค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวไปดูงานได้ที่บางนานะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
สีดีอะ ตั้งไงแล้วกูรู้สึกว่ากูอยากขยายกูต้องเลือกอะไรเงี้ยสุดท้ายกูเลือก
หน้ามืดไหม สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่ร้านสาขาบางนาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพิ่งประชุมกับทางราชพฤกษ์เสร็จค่ะ แล้วก็มาส่งน้องๆ manager ที่สาขาบางนานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันค่ะ เพราะว่าเจ็ดโมงครึ่งเราต้องออกเดินทางไปพัทยากันแล้วนะคะ
เปิดวาร์ปนะคะ จากกรุงเทพสู่บางแสน เริ่มต้นวันด้วยการกินโกอันค่ะ ทริปนี้จะเรียกว่า Business Trip ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าพาน้องๆไปประชุมนอกสถานที่ค่ะ แต่ไหนๆไปพัทยาทั้งที่จะไปประชุมอย่างเดียวได้ยังไง เราก็เลยให้น้องๆคิดกิจกรรมแล้วก็อาหารที่อยากทานนะคะ ร้านแรกที่น้องเขาอยากไปก็คือ ติ่มซำโกอันอ่างศิลา กินข้าวเสร็จก็ต้องต่อกันที่คาเฟ่สิคะ กับร้านนี้เลยค่ะ เป็นร้านที่น้องๆหามานะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลย
ระหว่างรอน้องๆไปสั่งน้ำแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ เราก็จะมานั่ง enjoy the view กันนะคะ
Enjoy the view
enjoy view แล้วก็มีหนังสือเล่มนี้คือวิชาธุรกิจอ่านมาสี่เล่มแล้ว
<laughs>
เป็นไงบ้างคะ
ดีมากครับ เป็นอะไรที่ดีมาก ๆ เลย
อุ้ยเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ติด <laughs> เข้าไปเลยไหม
น้องพิมพ์ present หน่อยเร็ว
ตรงนี้
นี่นะคะเรามาเทสีหมีกันค่ะ กิจกรรมศิลปะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่จอง
มี่ก็เลือกเป็นสีชมพูกับสีขาวนะคะ แต่หลักๆก็อยากให้สีขาวมันโดดกว่า แต่ทำไมผสมสีไปผสมสีมาก็ได้เป็นเบจชมพูมากกว่านะคะ แต่เวลาเสร็จแล้วก็ค่อนข้างชอบผลงานตัวเองเลย เดี๋ยวมี่จะพาไปดูผลงานน้องๆกันค่ะว่าแต่ละคนเลือกสีเลือกหมีเป็นยังไงบ้าง
สีไหน
คิดไม่ออกเลย สีนี้ดีไหม
เรียกน้องขอมือน้อง
ขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือ ขอมือ
อันนี้ของยุ้ยเสร็จแล้ว
ไม่โฟกัสหนูเลย นี่ได้แล้ว
แล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหน น่ารัก มองเห็นไหม สีฟ้า
ใช่ค่ะชอบฟ้าฟ้าขาวทอง
ฟ้าขาว อ่า น้องพิมพ์กำลังตั้งใจกับการทำสีเรนโบว์ อุ้ยของพิมพ์เก๋มากบ้าง ของมิ้นสีอะไรอ่ะ ชมพูม่วงส้ม
ส้ม ม่วงขาวชมพูค่ะ
น่ารัก
ผสมเป็นสีเดียวหมดแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> อุ้ยของพออย่างเท่อ่ะ
ออกน้ำเงิน
พอโชว์หน่อย นี่
โอ้อยากใกล้มากเดี๋ยวผมกลายเป็นหมี
แล้วของตังอ่ะ
ของผมอยู่นู่นครับ
อยู่นู้นสีไหน
สีชมพูขาว
สีว่าไงอ่ะ คนเนี้ย คนเนี้ย สวย คนเนี้ย เสียบคีย์การ์ด ค่ะ ถึงห้องพักแล้ว หลังจากที่พักผ่อนในห้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนมา hotel tour มาดูกันว่าคูแมนจีพัทยามีอะไร มันเป็นบริเวณสระว่ายน้ำ
หลังจากเช็คเอาท์แล้วเราก็ไปกันที่ House of Benedict ค่ะ เป็นสตูดิโอให้ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย ข้างในนะคะก็จะมีโซนสำหรับถ่ายรูปในมุมต่างๆ แต่ว่ามีค่าเข้านะ โดยคนไทยค่าเข้า หนึ่งร้อย บาท และชาวต่างชาติค่าเข้า สองร้อย บาทค่ะ เวลาเข้ามาคือรู้สึกอลังการมาก รู้สึกถึงความแบบตั้งใจของคนทำอ่ะทุกคน คือแต่ละห้องอ่ะมันมี detail ที่ดีมากๆเลย และมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มี่ชอบมาก เวลามาที่เนี่ย คือกลับไปอ่ะ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตลอด และโซนต่อไปนะคะ เป็นโซนที่มี่ตั้งชื่อเองคือโซน mermaid ค่ะ น้องเขามีความเป็นแบบเปลือกหอยสีชมพูเจ้าหญิงสุดๆไปเลย หลังจากนั้นก็แวะไปกินข้าว แวะไปตลาดปลาค่ะ แล้วก็จบด้วยการกลับมาร้านสาขาแพร่กษานะคะ ซึ่งวันนี้น้องเขาแต่งธีมวันแม่แล้วนะทุกคน เพราะวันที่อัดอะใกล้ถึงวันแม่แล้ว ดูสิเวลาใส่ลูกโป่งแล้วน่ารักมากๆเลย เป็นอะไรที่ชอบมาก
คนคิดว่าการกลับจากพัทยาไปบางแสนแล้วบางแสนมาสมุทรปราการมันจะจบวันแล้วจะบอกว่าไม่จริงค่ะ เรายังมีอีเวนต์ไปกันต่อ ก็คือวันนั้นที่เราไปเดินบ้านและสวนใช่ไหมเรามีเวลาน้อยมากเราเลยซื้อของเข้าร้านไม่หมดนะคะ ตอนนี้เราเลยต้องไปชดเชยหน้าที่นั้นเพราะพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์แล้ว ก็เลยต้องรีบไปซื้อของเพื่อเข้าหน้าร้านค่ะ เดี๋ยวจะต้องรีบขับรถแล้วก็ไปแล้วแหละ ไปกัน
วันนี้ก็มีโอกาสได้เดินบ้านและสวนอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันก่อนที่เดินอะรีบมากๆจริงๆทุกคนมีประชุมต่อ แต่วันนี้ก็รีบเหมือนกันเพราะว่าไปถึงงานหกโมงเย็นแล้ว แล้วงานปิดสามทุ่ม แต่ประมาณแบบสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆอะไรเงี้ย เขาก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้ว แต่ก็ได้ของพอกรุบกริบนะคะ เป็นของที่ถูกใจเยอะมากเลย
สวัสดีค่ะ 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 นี่คือการแต่งร้านบรรยากาศวันแม่นะคะ ลูกโป่ง สีฟ้า ก็ตอนเช้านะคะมาที่สาขาราชพฤกษ์ค่ะ หลังจากที่ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูไปนะคะ มี่ก็อัดคลิปแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งตัดคลิปแล้วก็ลงวันนี้เลยค่ะ เพราะว่าใกล้วันแม่แล้ว เดี๋ยวถ้าลงช้าจะเลยวันแม่ไปนะคะ ไปรับเจ้าหมาน้อยเบคอนจากบ้านของคุณแม่นะคะ ก็ขอปิด Vlog Week ไว้เพียงเท่านี้สำหรับ week นี้นะคะ หลายๆคนก็งงว่าแบบ week หนึ่งกิจกรรมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แบบเป็น week พิเศษหรือเปล่า จริงๆก็คือไม่นะคะ พิเศษทุก week ค่ะ รู้สึกมีอะไรให้ทำเยอะมากในแต่ละ week เลย ถ้ายังไงก็ฝาก Vlog Week นี้ไว้นะคะ บุย บุยนะบ๊บุย